คุณรู้ไหมว่าโลกทั้งใบ รวมถึงตัวคุณเอง ถูกสร้างขึ้นจากอนุภาคเล็กจิ๋วที่เรียกว่าอะตอม และหัวใจสำคัญของอะตอมก็คือ โปรตอน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอนุภาคสุดมหัศจรรย์นี้กัน โปรตอนคืออนุภาคที่มีประจุบวก และอยู่ภายในนิวเคลียสของอะตอม มันมีขนาดเล็กมาก แต่ก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยกำหนดว่าธาตุแต่ละชนิดคืออะไร เช่น ไฮโดรเจนมีโปรตอนหนึ่งตัว ส่วนออกซิเจนมีแปดตัว โปรตอนมีบทบาทสำคัญในอะตอม มันช่วยดึงดูดอิเล็กตรอนที่มีประจุลบเข้ามาโคจรรอบนิวเคลียส ทำให้เกิดโครงสร้างของอะตอมขึ้นมา นอกจากนี้ โปรตอนยังทำงานร่วมกับนิวตรอนเพื่อรักษาเสถียรภาพของอะตอมอีกด้วย โปรตอนไม่ได้มีแค่ในอะตอมเท่านั้น แต่ยังถูกนำมาใช้ในเทคโนโลยีล้ำสมัย เช่น เครื่องเร่งอนุภาคที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการค้นหาความลับของจักรวาล นอกจากนี้ในวงการแพทย์ โปรตอนยังถูกนำมาใช้ในการรักษามะเร็งด้วย การบำบัดด้วยโปรตอน ซึ่งสามารถทำลายเซลล์มะเร็งได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ทำลายเนื้อเยื่อรอบข้าง แม้ว่าโปรตอนจะมีขนาดเล็กกว่าความหนาของเส้นผมเป็นล้านล้านเท่า แต่พลังของมันยิ่งใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ มันเป็นกุญแจสำคัญของโครงสร้างอะตอม และยังถูกนำมาใช้ในเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลก ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป